วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเซอร์ไพรส์ผู้ชายโดยการทำห้องกินข้าว แล้วเดี๋ยวเราจะทำอาหารนะคะ แล้วก็ทำการกินบนโต๊ะอาหารทำเป็นดินเนอร์เบาๆ เธอมาดูว่าการจัดโต๊ะของฉันเป็นยังไงเออไม่ธรรมดา ถ้าเราตั้งใจเรียนอะเราจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ เราจะเป็นแบบนี้
มาต่อโต๊ะประกอบเก้าอี้ และก็ต้องมาทำอาหารต่อ
ชาวเน็ตอยากให้ฉันทำอาหารให้ผู้ชายนะคนอุ้ย
วันนั้นไปกินร้านแบบมิชลิน วันนี้แยกไม่ออกเลย ว่าอันไหนอ่ะเป็นมิชลิน อันไหนเป็นฝีมือบุ๋ม พอหลังแต่งงานโอเคเราเป็นผู้ชายเขาต้องทำตามเราอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันมันเป็นความรู้สึกว่า อย่างที่บอกอ่ะว่าเราต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแล้ว เรามาเจอกันตรงกลางเหมือนเดิมครับแต่มันอาจจะมีความผูกพันที่มากขึ้นเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแต่ว่า อย่างที่บอกเราอย่าไปยุ่งในพื้นที่ของเขาที่เขามี comfort zone ของเขาอ่ะ ที่ที่บางครั้งอ่ะเขาก็ไม่ต้องการให้ใครเข้าไปยุ่งตรงนั้นนึกออกใช่ไหม
ก่อนที่เราจะกินข้าวเรามีเซอร์ไพรส์อีก ยา
อ้าวไม่ใช่เป่าเทียนเหรอ?